สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนวันศุกร์นะคะ ช่วง 1-10 สิงหาคมนี้ 10 วันนะ 10 วันนะคะ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยที่ติดตามกันมา และสำหรับติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆด้วย ขอขอบคุณมากๆ เป็นกำลังใจกันให้กันและกันนะคะ คอมเมนต์ดีๆที่ส่งกำลังใจเข้ามาอีกต่างหากด้วยนะคะ มาดูว่าความรักของคนวันศุกร์ค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนที่มีคู่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่เนี่ย ช่วง 10 วันนี้ของคนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะ ว้าว คนวันศุกร์คะเริ่มทำไมมองเห็นว่าตัวคุณน่ะ อยากจะกลับไปหาเขาคนมากเลย เขาคนนั้นคนเดิมของคุณมากๆเลยอะค่ะนะคะ คนที่คุณเคยบล็อกเทเข้ามาน่ะ ที่เรามองเห็นนะ คนที่คุณเคยบล็อกเทมา ถึงแม้กระทั่งว่าบางทีบางคนในวันศุกร์ มีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณด้วยนะคะ แต่คุณเลือกที่จะกลับไปหาคนเดิมของคุณที่เรามองเห็นนะ คนที่คุณเคยเทเข้ามาแล้วคุณตัดเขาไม่ขาดอะค่ะนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณที่ยอมปล่อยเขาไปจากชีวิตคุณแล้ว ยอมเดินออกจากชีวิตซึ่งกันและกันมาแล้วเนี่ย เรามองเห็นว่าคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาด อยากจะกลับไปหาเขาคนนั้นของคุณนะคะ แม้แต่กระทั่งที่ว่าเราอย่างที่บอกเลยว่ามีรักใหม่เข้ามาด้วย คุณก็ ยังรู้สึกที่ยังมีความรักให้กับคนเดิมของคุณ เท่านั้นเอง คนที่มันมีเรื่องราวมีประเด็นของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ของคนวันศุกร์ มันไม่ใช่เรื่องราวของคุณสองคนแล้วล่ะ เป็น3คนละนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องราวปัญหาของคุณอ่ะ มันอาจจะเกิดจากคนรอบข้างคุณหรือคนรอบข้างเขาก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ของชาววันศุกร์นะ แต่ทำไมเรามองเห็นอาการที่ว่าคุณอยากกลับไปหาเขา ทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่า เอ้ย บางครั้งมันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าประมาณนี้ หรือแม้แต่ทางเป็นไปได้มันมองไม่เห็นเลย คุณก็ยังอยากที่จะกลับไปหาเขานะคะ ของคนวันศุกร์นะ ว้าวยู เราก็อยากจะบอกเหลือเกินว่าเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณบางคนน่ะเป็นคนวันศุกร์บางคนเป็นคนธาตุไฟหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนคนนั้นของคุณเป็นชาวธาตุไฟหรือเปล่านะคะ ที่มองเห็นเลย เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมันผิดเพี้ยนเดี๋ยวมาดูกัน ชาววันศุกร์นะคะ เขาก็รู้ตัวนะคะว่าก่อนหน้านี้เขากับคุณอ่ะมันอาจจะมีการจบกันมาแล้วต่างคนต่างเดินแล้วนะคะมีการ convert มาแล้วก็ตามทีนึง แต่ทั้งนี้วายอยู่ได้เหมือนกันหมดนะเนี่ย คุณ Hangman เขาก็ Hangman นะคะคุณ ได้นะวอนเขาก็ยังได้นะวอนเรามองว่าเขายังคงอะไรอาวรณ์คุณนะคะต่างคนต่างเคยแบบว่าอาจจะมีการคุยกันแล้วก็ได้ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันยอมจบกันเรายอมจบกันนะอะไรเงี้ยแต่สรุปสุดท้ายละไอการตกลงคุยกันน่ะมันไม่เป็นผลไง เรามองว่ามันไม่เป็นผลตัวเขายังคงอะไรอาวรณ์คุณน่ะ ยังคงคิดถึงคุณแล้วยังคงอยากกลับมาหาคุณถึงแม้ว่าเรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณกับเขาเนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่มันไม่ยอมเปิดเผยสถานะเลยไม่เปิดเผย เขาเรียกว่าอะไรสถานะไม่ชัดเจนไม่ยอมเปิดเผยให้ฝ่ายนอกบุคคลภายนอกรับรู้เรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณตรงนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณตรงนี้ มันก็เลยทำให้ เกิดการผิดหวังแล้วเกิดการเดินออกจากชีวิตซึ่งกันและกันหรือเปล่าเป็นฝ่ายตัวชาววันศุกร์เองหรือเปล่าคะที่ว่า ไม่เปิดเผยนะที่เรามองเห็นนะตรงนี้หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาแต่เรามองว่าน่าจะเป็นคนวันศุกร์นะคะเพราะว่ามันมีเรื่องราวประเด็นของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย รักค่ะรักสามเศร้าแล้วล่ะคนอื่นคือรักสามเศร้าแน่ๆที่มองเห็นนะตรงนี้มันก็เลยต้องมีการจบกันมาต้องมีการอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วว่าเฮ้ยต่างคนต่างเดินนะต่างคนต่างอยู่นะอะไรประมาณนี้เลยค่ะแต่มันไม่เป็นผลไงตัวคุณอยากกลับไปหาเขาอะอารมณ์คุณตอนเนี้ย คุณตัดเขาได้แล้วล่ะตัดได้มาแบบแทบจะเลยครึ่งทางแล้วด้วยซ้ำแต่อารมณ์คุณก็ยังหวนกลับไปคิดถึงอยากกลับไปหาเขานะคะรู้ทั้งรู้เรื่องราวของคุณมันเป็นเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางนะคะตัวเขาเองก็เช่นกันเขารับรู้อยู่เต็มอกว่ามันมีประเด็นคนอื่นอยู่แล้วล่ะ เรื่องราวก่อนหน้านี้มันเกิดการผิดหวังในความรักซึ่งกันและกันมาก่อนแต่ตัวเขาเองก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณนะ ยังหวงยังรักยังคิดถึงยังอาลัยอาวรณ์ไม่เสื่อมคลายต้องบอกแบบนี้ก็ได้ไม่เสื่อมคลายนะคะเอาอารมณ์เดิมๆของเขาอ่ะมันหวนกลับมาอีกรอบนึงนะคะด้วยความรักและเสน่หาด้วยต้องบอกแบบนี้เลยรักแล้วก็เสน่หาด้วยระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อยากกลับมาทั้งคู่เลยอะค่ะที่เรามองเห็นของชาววันศุกร์ ดูซิว่าเขาจะสื่ออะไรในใจของคุณบ้าง ชาววันศุกร์นะคะ ความในใจคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้างเอ่ย หัวใจคุณอยากจะให้เขารับรู้อะไรกับเกี่ยวกับตัวคุณมา โอเค เรามองว่าเป็นฝ่ายชาววันศุกร์เองหรือเปล่าที่ว่ามีคนอื่น นะคะ ตัวเองมีคนอื่นอย่างเงี้ย น่าจะเป็นฝ่ายคุณเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าฝ่ายใคร เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าเรื่องราวอาจจะสลับกันได้ เรามองว่าตัวคุณน่ะถึงให้กาลเวลาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน หรือแม้แต่ว่าคุณกับเขามันสถานะมันห่างกันเพียงใดก็ตามทีเถอะ เรามองเห็นว่าคุณยังคิดถึงความสุขกับเขาอยู่เลยอ่ะ คุณอยากมีความสุขกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะนะคะ แล้วถึงแม้ว่าตัวคุณเองนั้นทุกวันนี้คุณพยายามแล้วล่ะ คุณพยายามละ ว่าฉันจะอยากอยู่ได้ ฉันอยากอยู่ได้แบบ ฉันอยากมีรักที่ว่าไม่ต้องมาคิดถึงมาก ไม่ต้องมาจมปลักมาก อะไรก็ตามทีเถอะ แต่มันเป็นไม่เป็นผลน่ะ นะคะ ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เป็นผล ยิ่งคิดก็ยิ่งคิดถึง เรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณมันมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเนี่ย จริงๆ แล้วด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่ ตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่ แล้วคุณจะเทเขา คุณจะทิ้งเขา คุณจะไม่สนใจใยดี ฉันจะบล็อก ไอ เหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้ฉันรับรู้เรื่องเขาอะ คุณทำหมดอะแต่คุณทำแล้วไม่เป็นผลนะคะ บางคนถึงขนาดขั้นที่ว่า บล็อกเฟซบล็อกไทม์ไลน์บล็อก IG ลบให้หมดรูปอะไรระหว่างคุณกับเขาลบให้หมดอย่างนั้นอะ แต่มันไม่เป็นผลไง มันมาอะไรอาวรณ์มันมาเสียดายไง มันก็แอบดูเขาตรงนั้นนะคะ ด้วยใจที่คุณยังมีความมั่นคงให้กับเขาอยู่เลยอะรักเขาอะค่ะนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง พยายามจะเปลี่ยนตัวเองมันเปลี่ยนไม่รอด ต้องบอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าความในใจของเขาจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้บ้างคนคนนั้นของชาววันศุกร์นะ เรายังมองว่าทำไมเขายังเฝ้ารอคอยคุณน่ะ มีความรักมอบให้คุณนะคะแล้วก็แอบดูเรื่องราวของคุณด้วย แอบส่อง IG แอบส่องไทม์ไลน์แอบส่องเฟซของคุณด้วยอะค่ะเนี่ยที่มองเห็นตรงนี้คนคนนั้นของคุณน่ะเขายังมีความรักมอบให้คุณอยู่เลยยังคิดว่าคุณน่ะคือคนที่เป็นคู่ของเขาอะค่ะเป็นคนที่เขายังไม่ลืมอะเป็นคนที่เขายังรักและปรารถนาด้วยนะคะ จริงๆนั่นแหละ คุณคืออะไร คุณคือรักที่อะไรรักที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่ารักที่ เป็นคนเดียวในหัวใจเขาหรือเปล่าที่เรามองเห็นณตรงนี้นะคะ เราก็เลยคิดแล้วล่ะว่าน่าจะเป็นฝ่ายคุณมั้งที่ว่ามีบุคคลอื่นที่ว่ามาสร้างปัญหาสร้างประเด็นนะคะตรงนี้ เขาแค่รอคอยโอกาสรอคอยเวลา แต่เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเขาก็ได้แต่แอบดูคุณอยู่ห่างๆเท่านั้นเองอยากรู้ความเป็นไปในชีวิตคุณห่างๆนะคะด้วยความรักและปรารถนาของเขามากที่บอกเลยว่ารักและปรารถนาของเขามากแล้วก็อีกอย่างนึงคือเขาก็ต้องมีความหวังอยู่แล้วแหละว่าสักวันหนึ่ง เราอาจจะได้มาเป็นคู่กันนะอะไรประมาณนี้ด้วยความที่ยังรักมั่นคงเลยอะนะคะเรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณกับเขามันเป็นอะไรที่ทำไมเขาก่อนเขาอยากจะบอกคุณเหมือนกันว่า ความรักอะเขามีความรักมอบให้คุณแต่ทำไมคุณอะ เป็นฝ่าย หยิบยื่นความรักมอบให้เขาโดยที่ว่ามันไม่เขามีความรู้สึกเขาน้อยเนื้อต่ำใจที่ว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะคะที่เรามองเห็นนะตรงนี้นะของชาววันศุกร์นะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบว่า เจ็บอะเหมือนโดนคุณหักหลังอะนะคะเหมือนโดนหักหลังประมาณนี้เลยเราก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลยว่า ต่างฝ่ายต่างอยู่ในมุมของตัวเองจริงๆอะค่ะเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่า มันไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะปัจจุบันนี้10วันนี้ที่ว่าจะมีการเจอกันได้บ้างอะไรประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูว่า สรุปเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ทำไมเรามองเห็นว่า รักกันแต่ คนละมุมเขารอคอยคุณ ที่เราเห็นนะว่าเขารอคอยคุณแน่ๆอยู่แล้วล่ะเอานี้ดีกว่า เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายชาววันศุกร์นะคะที่ว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาสร้างปัญหาความร้าวฉานระหว่างคุณกับเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกไว้ก่อนว่าเรื่องราวอาจจะสลับกันได้เท่านั้นเองมันคือการเปิดดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่บุคคลเปิดดวงส่วนตัวนะ เรามองว่า ไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปแล้วอะไรยังไงก็ตามทีเนี่ย เรามองเห็นการรอคอยของคุณอะนะคะ การรอคอยของคุณ เพราะว่าคุณยังตัดเขาไม่ขาดจริงๆ การรอคอยคุณ รอคอยเขา รอคอยว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาคุณ รอคอยว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่คุณสร้างตั้งความหวังไว้อะมันจะเป็นจริง ในเรื่องของเราคุณกับเขานะคะ ที่มองเห็นณตรงนี้เลย แล้วเราก็มองเห็นว่าถ้าในความเป็นไปได้แล้วเนี่ย อาจจะมีการ อยากกลับมาหาเขา อยากกลับมาหาคุณนะคะ แต่เรามองเห็นว่าทำไมมันเป็นการเพ้อฝันไม่รู้ เป็นความคิดของคุณไม่รู้ ว่าอยากกลับมาเจอกันนะคะ นึกถึงความหลังครั้งเก่าอ่ะ ฝันก็แอบยิ้ม นึกถึงเขา มีความสุข นึกถึงเวลาที่เคยปลูกต้นรักด้วยกันมานะคะ ที่มองเห็นนะคะ ชัดเจนมากๆว่าอย่างน้อยๆที่เรามองเห็นแล้วล่ะว่าอย่างน้อยๆตัวคุณเองแหละก็ยังอยากจะกลับไปหาเขานะคะ แค่คุณรอคอยเวลาเท่านั้นเอง รอคอยว่าสักวันหนึ่งโอกาสอะไรเหมาะสมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าบทสรุปทางเขาบ้างเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูคนโสดทีหลัง ถ้าคุณอยากจะกลับไปหาเขาจริงๆคุณก็กลับได้นะเนี่ย มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะกลับหรือไม่กลับอ่ะ เพราะเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่เลยอะค่ะ เรามองว่าเขาก็ยังรอคุณทุกวันอะ เพียงแต่ก่อนหน้านี้มันมีปัญหา มีปากเสียง มีประเด็น มันมีใครเทใครกันมา ไม่รู้เทแบบไม่แยแสไม่ใยดีเลยอะนะคะ ที่เห็นหน้าตรงนี้อะ ดูเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดอะ อยากกลับมาหาคุณน่ะ ต่างคนต่างอยากกลับมาค่ะ แล้วเราก็มองเห็นว่าคุณสองคนถ้าจะได้ น่าจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะคะ ของชาววันศุกร์นะคะ มันเป็นอะไรที่ว่ามันกลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่ค่ะ อาจจะมีการกลับมาพูดคุยตกลงกันนะคะ ในเรื่องของสถานะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่เรามองเห็นณตรงนี้เลย ในตัวคุณกับตัวเขาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณกับเขามันไม่ไหวกันแล้วอะเท่าที่เรามองเห็นความอัดอั้นตันใจความโหยหาความคิดถึง มันเต็มเปี่ยมนะคะเนี่ยเต็มเปี่ยมมากๆคิดถึงมากๆต่อให้แม้แต่กระทั่งว่าตัวเขาเองหรือเปล่าที่ว่า ที่ว่าสถานะเขาไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามทีเถอะหรือแม้แต่ว่าคุณไม่ยอมเปิดเผยสถานะเขาก็ตามทีเถอะเขาก็รอคุณกลับมานะคะอยากให้คุณกลับมาพูดคุยกับเขาบ้างนะคะเราก็มองว่าถ้าเขารอคุณหรือคุณอยากกลับไปคุณก็กลับไปหาได้เลยนะคะเนี่ย มันเป็นอะไรที่ต่างคนต่างรอคอยกันอยู่แล้วอะที่เรามองเห็นแล้วก็น่าจะมีโอกาสความเป็นไปได้สูงด้วยว่าคุณกับเขาจะได้มาเจอกัน ได้คุยกันนะคะได้ตกลงกัน ในเรื่องของสถานะ ให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะชัดเจนกว่าปัจจุบันที่มันเป็นอยู่แบบกันแบบทรมาน โอเคยู ชัดเจนมากอย่างน้อยๆที่เรามองเห็นเลยที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ความเป็นไปได้เนี่ยคุณสองคนน่าจะได้กลับมาพูดคุยกันแน่ๆเพราะคุณสองคนเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆค่ะชาววันศุกร์ คุณจะได้อุ๊ยตายตรงนี้เหลือใบหนึ่งไม่เป็นไรเอามา คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆนะคะ ว่าอย่างน้อยๆอาจจะได้มีข่าวจากเขาอาจจะได้มีการติดต่อกลับมา ของเขานะคะแล้วคุณเราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณรอเขานะคะหรือคุณอยากกลับไปหาเขาคุณไปได้เลยนะคะเพราะเขาก็รอคุณอยู่เหมือนกันเช่นกันนะคะที่เรามองเห็นณตรงนี้มันเป็นอะไรที่ว่า มันเริ่มต้นมารักกันใหม่ได้อีกรอบหนึ่งระหว่างคุณกับเขานะคะช่วงเวลานี้มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ น่าจะมีความสุขได้แล้วล่ะนะคะไอ้ที่รอคอยมานานแสนนานต่างคนต่างตั้งป้อมรอคนนู้นกลับมารอคนนี้กลับมา คุณก็รอเขากลับเขาก็รอคุณกลับมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะค่ะนะคะนอกจากว่าถ้าคุณรู้ใจตัวเองว่าคุณยังอยากจะมีเขาอยู่คุณติดต่อหาเขาได้เลยนะคะชาววันศุกร์เราแนะนำคุณอย่างนี้นะเพราะเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่าย ติดต่อหาเขาก่อนมันก็ไม่เสียหายอะไรความรักอย่าเอาศักดิ์ศรีมา ความรักอย่าเอาศักดิ์ศรีอย่าเอาอีโก้มาเป็น ที่เขาเรียกอะไรมาเป็นตัวปัญหาสร้างปัญหาสร้างกำแพงให้กับหัวใจตัวเองนะคะโอเคไหมของชาววันศุกร์มาดูคนโสดบ้างดีกว่าคนโสดค่ะคนโสดบ้างแล้ว ของคนมีประเด็นก็น่าจะลงเอยด้วยดีนะคะที่เรามองเห็น เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างดีกว่านะคะโสดเลยนะโสดจริงๆของชาววันศุกร์นะคะ สถานะของคนโสดวันศุกร์เนี่ยเงียบๆเหงาๆไม่มีใครเลย ดูสิคะว่าจะมีใครเข้ามาไหมในชีวิต ว้าว โสดโสดโสด <laughs> สื่ออารมณ์ได้ดีกันจริงๆ โอเคชาวโสดคะเรามองประเด็นอย่างหนึ่งเลยคือคุณไม่เปิดใจให้ใครแน่ๆอยู่แล้วล่ะนะคะ คุณต่อให้แม้แต่ใครเข้ามาหาคุณน่ะ คุณก็ยังคิดว่าคุณยังลังเลยังสองจิตสองใจอยู่เพราะคุณรอคอยคนเดิมของคุณอยู่นะคนที่มีประเด็นกับคุณมานะคะที่มองเห็นหน้าตรงนี้คนที่เคยสร้างปัญหาหรือแม้แต่คุณที่เคย เขาเรียกว่าอะไร โจทย์คุณนั่นแหละเอาง่ายๆโจทย์เก่าคุณนั่นแหละค่ะที่คุณรอคอยนะคะน่าจะ ไม่มีใครเลยที่คุณยอมเปิดใจรับได้ ทำไมเรามองเห็นชาวโสดวันศุกร์ คู่ของคุณคนเดิมของคุณเขาจะกลับมาน่ะ เขาจะกลับมานะคะ คนที่คุณเฝ้าแต่รอ รอแล้วรออีก เครียดก็เครียดคนที่คุณเคยยอมเจ็บอะยอมเจ็บยอมเสียเขาไปอะไรประมาณนี้เลยอะเพราะบุกมีเรื่องมีปัญหาเพราะบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงอะนะคะ ถ้ามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณเราก็มองว่าน่าจะเป็นคนเดิม นะคะคนที่คุณเฝ้ารอคอยมานานแสนนานนั่นเองนะคะกลับมามอบความรักให้คุณอีกรอบนึง เพียงแต่อยู่ว่าใจคุณจะอ่อนไหมเท่านั้นเองนะคะแต่เรามองว่าคุณใจอ่อนอะเพราะคุณรอเขานี่ ใจคุณยังมั่นคงกับเขาเลยใจคุณยังตัดเขาไม่ขาดเลยค่ะทั้งที่เรามองเห็นแล้วล่ะมันมีการแบบ มันมีเรื่องโกรธแค้นกันมาน่ะมีเรื่องโกรธด้วยเรื่องทิฐิด้วยเรื่องฉัน แบบฉันทั้งรักทั้งแค้นเอาตรงๆทั้งรักทั้งแค้นอ่ะ แต่ความแค้นมันอาจจะน้อยกว่าความรักมั้งเพราะเห็นคุณรออยู่นี่รอเขาคนนั้นของคุณอยู่นะคะ น่าจะเป็นแบบนี้นะสไตล์คนโสดเดี๋ยวมาดูสิว่าเขาจะสรุปอะไรให้คนโสดบ้าง เห็นแล้วละว่าคนโสดอ่ะ น่าจะมีใครคนเดิมนั่นแหละกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเราก็ยังมองไม่เห็นคนใหม่เลยพยายามหาคนใหม่ให้คุณนะเนี่ย ถ้าใครรอคนใหม่นะคะถ้าใครรอคนที่จะเข้ามาจีบแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็ยังมองไม่เห็นเลยนะตั้งแต่เนี่ย จะดูซิว่ามีบ้างไหม คนโสดค่ะ สรุปหน่อย เรามองว่าคนโสดอ่ะบางคนก็อยู่ได้แล้วนะ แค่อยู่ได้นิดนึงไม่ได้อยู่ได้หมดนะคะ หัวใจคุณยังเฝ้ารอคนเก่าจริงๆถ้าจะมีใครสักคนในชีวิตเข้ามาเราก็มองว่าน่าจะเป็นคนเก่าไม่ใช่คนใหม่นะคะ น่าจะเป็นคนเก่าเพราะยังตั้งแต่เปิดมายังมองไม่เห็นคนใหม่เข้ามาเลยอ่ะมีแต่คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตคนที่คุณแอบรอคอยเขาด้วยความโกรธด้วยความรักด้วยความแค้นทั้งรักทั้งแค้นทั้งโกรธทั้งเจ็บอ่ะอยู่ในอารมณ์เดียวกันหมดเลยอะค่ะนะคะเนี่ยที่เรามองเห็นน่ะคุณเก็บตัวเงียบแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยคือคุณเลือกยากนะคะคุณเลือกคนยากคิดเยอะคิดมากมายคิดสละตะนะคะอาจจะมีการกลับมาของคนเดิมของคุณนั้นได้มาตกลงคุยกันแสดงสถานะอะไรก็ตามที่ชัดเจนมากขึ้นในสถานะคนโสดนะคะเราก็มองว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็นคนเดิมนั่นเองไม่น่าจะเป็นคนอื่นไกล แล้วถ้ากลับมาแล้วจะสรุปว่าดีไหมดูสิ เจอคนเดิมแล้ว ว้าว เรามองว่าคนโสดที่รอคอยคนเก่าจะกลับมานั้นเนี่ยนะคะอย่างน้อยๆเรามองเห็นความชัดเจนอย่างหนึ่งคือคุณสองคน น่าจะไปกันได้ด้วยดีต่อยอดกันได้นะคะมีเรื่องการตกลงเจรจากันนะคะเพราะใจของคุณน่ะมันปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่นะคะของชาวโสดนะคะ บางคนไปแอบขอพรด้วยแหละ ถ้าใครอยากจะขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอได้นะขอให้กลับมาเร็วๆเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ยังเป็นคู่กันอยู่เพราะเรามองเห็นการขอพรของคุณน่ะมองเห็นแบบเฮ้ยคุณไปแอบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าโอ๊ยเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่เขาจะกลับมา หนึ่งอย่างถ้าไม่ใช่เขากลับมาก็ขอให้ฉันเจอคู่ขอให้ฉันเจอคู่แต่เชื่อไหมเรามองเห็นว่าคุณขอเขานะคะขอวันการกลับมาของเขาจริงๆด้วยแล้วเราก็มองว่าเร็วๆนี้จะเป็นการกลับมาของเขา กลับมาคุยกันตกลงพูดจากันเพราะว่าคุณไม่ได้เลือกใครคุณเลือกแต่เขาคนนั้นคนเดียวแล้วเราก็มองว่าการกลับมาของเขาอ่ะมันสามารถพัฒนาความสุขความสัมพันธ์ของคุณ กลับคืนมาได้ด้วยนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ของชาววันศุกร์ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้ต่อติดตามว่าคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ